สวัสดีค่ะ พบกับคณิตศาสตร์ตรงประเด็นกับครูวิชุดานะคะ ครูชื่อครูวิชุดาน้อยนวลนะคะ จากเครือโรงเรียนมารีวิทย์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆ ถ้าเรากำหนดให้ซีตาเป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ จะได้ว่าฟังก์ชันแทน ครูวิออกเสียงแทนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ไซน์ซีตาส่วนคอสซีตา ฟังก์ชันโคเซกเป็นความสัมพันธ์ 1 ส่วนไซน์ซีตา ฟังก์ชันเซกเป็นความสัมพันธ์ 1 ส่วนคอสซีตา และฟังก์ชันคอตเป็นความสัมพันธ์คอสซีตาส่วนด้วยไซน์ซีตา ก็คือจากที่เราเรียนกันมาตลอดนะคะ เราสนใจแค่ฟังก์ชันไซน์กับคอสในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมานำเสนอฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆ ซึ่งประกอบไปด้วยฟังก์ชันแทน โคเซก เซก แล้วก็คอตนั่นเองนะคะ นักเรียนลองพิจารณาวงกลม 1 หน่วยเดิมนะคะ ที่เราได้เรียนกันมานะคะ ที่ประกอบไปด้วยค่าของฟังก์ชัน ในตระกูลพายส่วน 6 พายส่วน 4 พายส่วน 3 นักเรียนจะมองเห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นวงกลม 1 หน่วยที่พิจารณาค่าของฟังก์ชันทั้ง 3 ตระกูลนะคะ ซึ่งจริงๆค่าของฟังก์ชันที่คุณครูให้นักเรียนจำเนี่ย ก็คือเราพิจารณาในจตุภาคที่ 1 ก็เพียงพอแล้ว แล้วจากนั้นเราค่อยหมุนจตุภาคเอานะคะ พอหมุนจตุภาคเนี่ยเครื่องหมายของฟังก์ชัน cos ซีตา sin ซีตาหรือ x กับ y ก็เคลื่อนที่ หรือใช้ไปตามจตุภาคด้วยนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะสังเกตนะคะ ก็คือในจตุภาคที่ 1 ทุกฟังก์ชันจะมีค่าเป็นบวกเสมอ ถูกไหม เพราะว่า cos ก็เป็นบวก sin ก็เป็นบวก ดังนั้นฟังก์ชัน tan ก็เกิดจาก sin ส่วน cos ก็ย่อมเป็นบวกด้วยนะคะ มันมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ sin cos tan ทุกอันเป็นบวกหมดเลย ดังนั้น cosec sec cot ก็เป็นบวกด้วย แต่พอเรามาดูที่จตุภาคที่ 2 จตุภาคที่2เนี่ยฟังก์ชัน cos เป็นลบ ก็คือค่า x เป็นลบ ส่งผลให้ sin ซีตาและ cosec ซีตาเท่านั้นที่เป็นบวก จตุภาคที่ 3 นะคะ ทั้ง sin และ cos เป็นลบ cos x sin y เป็นลบทั้งคู่ มีเพียงฟังก์ชัน tan ที่เกิดจากไซน์ส่วน cos ก็คือลบส่วนด้วยลบเป็นบวก ดังนั้นพอ tan ซีตาเป็นบวก cot ก็เลยเป็นบวกด้วย สุดท้ายค่ะจตุภาคที่ 4 ฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชัน sec ก็คือค่า x เป็นบวกค่ะ คราวนี้นักเรียนมาดูค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงบางจำนวนบ้างนะคะ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย นะคะ บนวงกลม1หน่วย นักเรียนดูนะคะ ถ้าเราสนใจซีตา ที่มีค่าเป็น 0 พายส่วน 6 พายส่วน 4 พายส่วน 3 และพายส่วน 2 เราจะได้ค่าของฟังก์ชันไซน์ซีตาเป็นไซน์0องศาได้0ไซน์พายส่วน 6 ได้1ส่วน2ไซน์พายส่วน 4 ได้รูท2ส่วน2ไซน์พายส่วน 3 ได้รูท3ส่วน2และไซน์พายส่วน 2 ได้ 1 ซึ่งฟังก์ชันอื่นๆ ที่เป็น cos ซีตา tan ซีตา cosec sec cot เราก็พิจารณาเหมือนกันนะคะ โดยหลักแล้วเราจะพิจารณาค่าของฟังก์ชันในจตุภาคที่ 1 ก่อน ดังนั้นความสัมพันธ์ของไซน์ cos นะคะ ก็ต่อยอดมาเป็นความสัมพันธ์ tan tan เกิดจากไซน์ส่วน cos นะคะ ก็จะได้ค่าของฟังก์ชันออกมา cosec เกิดจาก ส่วนกลับของไซน์หรือพูดง่ายๆว่า cosec เท่ากับ1ส่วนไซน์แบบนี้นะคะ1ส่วน0ไม่นิยามนะคะ sec เป็น1ส่วน cos และ cot เป็น1ส่วน tan ดังนั้นเราก็จะได้ ค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติบางจำนวนที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ เป็นดังตารางแบบนี้ค่ะ คราวนี้วันนี้เราจะลองเอาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติทั้งหมด มาลองใช้ในการแก้ปัญหานะคะ คำสั่งบอกว่าให้หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติในแต่ละข้อต่อไปนี้ มาดูที่ข้อแรกก่อนเลยค่ะ ข้อแรกบอกว่า tan พายขอโทษค่ะ tan 7พายส่วน6 tan มีความสัมพันธ์เป็นไซน์ส่วน cos ดังนั้น tan 7พายส่วน 6 จึงมีค่าเป็นไซน์7พายส่วน 6 ส่วนด้วย cos 7พายส่วน 6 นักเรียนไปดูที่วงกลม1หน่วยนะคะ ไซน์7พายส่วน6ไซน์7พายส่วน 6 ดูตรงนี้ สนใจตรงนี้นะคะ ไซน์เป็นค่า y จึงได้เป็นลบ1ส่วน2 cos 7พายส่วน 6 เป็น ลบรูท3ส่วน2แทนค่าลงไปในฟังก์ชันนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาได้เป็นลบ1ส่วน2ทั้งหมดส่วนด้วยลบรูท3ส่วน2 ดำเนินการเรียบร้อยก็ได้เป็น1ส่วนรูท3นะคะ คอนจูเกตให้ตัวส่วนไม่ติดรูทตอบเป็นรูท3ส่วน3นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปค่ะ ให้หาค่าของคอต7พายส่วน6บ้าง นักเรียนลองดูนะคะ คอต7พายส่วน6คอตเกิดจากฟังก์ชัน cos ส่วนฟังก์ชันไซน์ ดังนั้นคอต7พายส่วน6ก็เลยกลายเป็น cos 7พายส่วน6ส่วนด้วยไซน์7พายส่วน6ไปดูวงกลม1หน่วยค่ะ วงกลม1หน่วย7พายส่วน6อยู่ตรงนี้ที่เดิมเลย ตัวอย่างวันนี้เราไม่ยากเกินไปนะคะ cos 7พายส่วน6ก็พิจารณาค่า x ไซน์7พายส่วน6ก็พิจารณาค่า y แทนค่าลงไปค่ะ กลายเป็นลบรูท3ส่วน2ส่วนด้วยลบ1ส่วน2นักเรียนก็ดำเนินการตามหลักคณิตศาสตร์นะคะ ได้เป็นรูท3นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดูเซก7พายส่วน6บ้างค่ะ เซก7พายส่วน6ไปดูความสัมพันธ์ของมันก่อน เกิดจาก1ส่วน cos 7พายส่วน6หรือพูดง่ายๆว่าเซกเป็นส่วนกลับของ cos นั่นเองนะคะ ดังนั้น นักเรียนก็ต้องไปดูที่7พายส่วน6 7พายส่วน6สนใจค่าของฟังก์ชัน cos cos คืออะไรคะ x cos x sin y cos x sin y สิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือคู่อันดับลบรูท3ส่วน2กับลบ1ส่วน2ก็เอาค่า x มาแทน กลายเป็น1ส่วนด้วยทั้งหมดนะคะลบรูท3ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนดำเนินการตามหลักคณิตศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็คอนจูเกตให้ตัวส่วนไม่ติดรูทให้เรียบร้อยคำตอบข้อนี้จึงกลายเป็นลบ2รูท3ส่วน3ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ โคเซก7พายส่วน6วันนี้เรามุ่งไปที่7พายส่วน6อย่างเดียวเลย นักเรียนจะได้ไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไปนะคะ นักเรียนลองดูนะ ความสัมพันธ์โคเซกมันสัมพันธ์กับอะไร มันเป็นส่วนกลับของไซน์นั่นเอง โคเซก7พายส่วน6ก็คือ1ส่วนไซน์7พายส่วน6แล้วก็ไปดูที่7พายส่วน6สนใจค่าไซน์7พายส่วน6ไซน์คือค่า y ถูกไหมคะ ดังนั้นแทนค่าลงไปค่ะ กลายเป็น1ทั้งหมดส่วนด้วยลบ1ส่วน2คำตอบที่ได้จึงกลายเป็นลบ2ค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูต้องการให้นักเรียนไปทบทวนนะคะโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกทบทวนความรู้ ในหนังสือแบบฝึกหัด รายวิชาเพิ่มเติมหน้า 10 นะคะ Exercise 1.3 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ และ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะ 1.2 จากหนังสือเรียนหน้า 24 ข้อ 4 และ 7 ใหญ่นะคะ วันนี้ครูขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ